แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราอยู่ในเกมชื่อว่า Scythe นะครับเป็นเวอร์ชัน demo ซึ่งผมเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยคือลอง search หาเกมใหม่ๆดูนะเกมที่ยังไม่เข้านะครับแล้วก็เจอเกมนี้เข้าซึ่งผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะ แล้วก็มี demo ให้เราลองด้วยฉะนั้นเดี๋ยวผมมาลองเล่น demo กันในวันนี้นะครับผม เอาล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะครับสายเข้านะครับแป๊บหนึ่ง งั้นเดี๋ยวเรารอคุณผู้ชมกันก่อน คิดว่าคงเล่นไม่นานเดี๋ยวก็จบแล้วนะ demo ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นก็จะอืดๆไปนิดนึง สวัสดีคุณ กิ้งกือนะครับสวัสดีคุณซัมเมอร์ครับผมแล้วก็คุณหมึกแดง งั้นก็เข้าไปรอเลยแล้วกันนะครับเนื้อเรื่องของไซส์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคนคนหนึ่งครับที่ เหมือนไปสืบเรื่องที่เกิดขึ้นในสวนแห่งหนึ่งนะครับ ไม่ Steam มันหมุนนะ ผมเลยงงมากเลยผมเลยยังไม่เริ่มนะครับ ผู้ชมหมุนมาฮะ เวรกรรมนั้นเดี๋ยวผมปรับภาพแป๊บหนึ่ง อ่ะกลับมาแล้วครับ จริงๆแล้วผมนั่งไลฟ์อยู่ตั้งนานไลฟ์แบบไม่ได้เปิด public อะ ไม่เห็นหมุนอะไรเลยพอมันจะไลฟ์จริงจังปุ๊บเกมหมุนนะสงสัยบอกว่ามันไม่ได้รับภาพอะไร หมุนมันเลย นี่เดี๋ยวเราเข้าเกมไปก่อน
It's now been a whole year since I've seen my family.
นี่ก็ผ่านมาปีกว่าแล้วที่ไม่ได้เห็นครอบครัว
After the accident, I was in hospital for a very long time.
หลัง จากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาต้องอยู่ในโรงพยาบาลมานาน
However, there was none nearby, so I had to be placed in one in the next town.
อย่างไร ก็ตามเนี่ยไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ เลย ฉันต้องหาสวนที่อยู่ใกล้ๆเมือง
Unfortunately, I can't remember the accident either,
โชคร้ายฉันจำ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
and I only know that I drove off the road in a car.
ไม่ได้ รู้ว่าตอนนั้นคือขับ
Because of this accident,
รถอยู่ หลัง จากเกิดอุบัติเหตุ
I developed a behavioral disorder.
ฉันก็เกิดพฤติกรรมที่
More precisely, a post-traumatic stress disorder,
เปลี่ยนไป ถ้าให้พูดตรงๆก็คือมันเหมือนเป็นอาการเครียด
which made me imagine things and caused me to behave uncontrollably.
มันทำให้ฉันจินตนาการแล้วก็สามารถแบบ มีพฤติกรรมที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
So I was transferred from the hospital directly to the nearest clinic for mentally disturbed people.
ก็เลย ถูกย้ายจากโรงพยาบาลไปยังคลินิก
No visitors were allowed there,
รักษาโรคประสาทที่ใกล้ๆครับไม่มีใครมาเยี่ยม เลย
not even my own family.
แม้แต่ ครอบครัวของฉัน
It took me almost the whole year to deal with the behavioral disorder,
มันต้องใช้เวลาเกือบปีกว่าในการที่จะแก้ไขเรื่องพฤติกรรม
and even now it isn't normal, so I'll probably have to live with it until further notice.
ซึ่งมันไม่ปกติ จำเป็นต้องใช้ชีวิต อยู่อย่างนี้ต่อ
They didn't want to talk to me about the exact causes and said that such disorders can often occur in such accidents.
ไปครับ พวกเขาไม่ยอม ฟังฉันเลยเกี่ยวกับ ข้อ สาเหตุที่เกิดขึ้น
Anyway,
เขาอ้างว่ามันอาจจะเป็น เพราะโคเคนก็ได้
the day after tomorrow is my little sister Sam's birthday.
ส่วนวันที่ถึงพรุ่งนี้เนี่ย เป็น วันเกิดของน้องสาวแซมเธออายุ
She'll be 16, so
16
I thought that on the day of my release, I would meet Sam directly and we would go to our parents' house to celebrate her birthday.
เมื่อถึงวันเหมือนวันปล่อยตัวอะไรของเขานะครับเขาจะไปเจอกับ แซม
She called me right after my release and said that she'd found a park nearby where we can meet.
เธอโทรหาฉันทันทีหลังจากที่ ฉันได้ถูกปล่อยตัว
It's already quite late, so I have to hurry.
ว่านัดเจอกันที่สวนสาธารณะ และตอนนี้มันเริ่มสายแล้ว
Oh, a new message. From Sam, perhaps?
ข้อความจากแซมพาฮัฟ อย่างมืดอะ ภารกิจของเรานะครับไปเจอกับแซม ผมเพิ่มเสียงก่อนนะ พอดีผมเปลี่ยนโปรแกรม live stream นะครับกลับไปเป็น OBS Studio แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้นานแล้ว ต้อง เสียงขวัญนะต้องเสียงดังๆหน่อย โอเค กลับมาแล้วนะครับ สวัสดีคุณหนิงด้วยนะครับผม มันมืดนะเนี่ย มืดมากเลยอ่ะ โอ้ย เหี้ย
Oh my god, that was an accident.
เอ้ยปิดยังไงปิดยังไง โอ้เขารู้หมดแล้วว่าผมมาเนี่ย นี่ปีไฟก็เหมือนไม่มีไฟเลยมันมืดมากอะ ไฟนำทางเรา สรุปว่าเราเนี่ย จะมาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าแซม เธอนัดเราที่สวนสาธารณะแห่งนี้ในช่วงกลางคืน
Is the ringing coming from the phone booth?
เสียงโทรศัพท์เนี่ยมาจากตู้โทรศัพท์
Ah!
อุ้ย
My head!
หัวผม
What is this pain?
ความเจ็บปวดนี่คืออะไร
What?
ฉันได้ตัวน้องสาวของแกแล้ว มาอีกด้านหนึ่งของบึงสิ แล้วก็นั่งลงมาคุยกันก่อน
Sam?
มีเสียงร้องของผู้หญิงนะครับน้องสาวเรา
Ah, my leg suddenly hurts so much.
วิ่งก็ไม่ได้อีก กด R เพื่อเปิด อะไรวะ เปิดอะไรไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวนะผมวิ่งไปไหนวะมันมืดเกินไป โอเคบึงอยู่นี่ครับทำไมผมวิ่งไม่ได้ฟะ ผมควรจะเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะผมใช้ภาษาอะไรอยู่ภาษาอังกฤษเนี่ยก็แป้นก็ถูกแล้วนะครับ มันวิ่งไม่ได้ นี่ไงมันเข้าไม่ได้ อ๋อเขาอาจจะต้องนั่งครับ นี่ยังเนี่ย ผมว่าผมมาถูกแล้วนะบึง แล้วเขาบอกว่าให้มานั่งคุยกันด้วยอันนี้อย่าลองไปฝั่งนี้ไหม มีเงาดำฮะ รีบเดินผ่านไปเลย เอ้ยมันเดินทะลุป่าได้ครับ เออเดินได้เดินได้ต้องเดินทะลุมานี่อะไรเนี่ย ฉันคือฆาตกรเอมิลี่ ฉันเป็นฆาตกรแล้วฉันก็โคตรเสียใจเลยฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ให้เป็นแบบนั้น เชื่อฉันด้วย ตอนนั้นฉันหัวเสียมาก แล้วแกเอาสิ่งนั้นออกไปจากฉัน ตอนที่ฉันมาหาแก แกก็ต้องอยู่ที่นั่นแล้วพระเจ้าเขียนไม่รู้เรื่องเลยนะครับจากสามีชื่อว่าพอ ฉันโคตรเสียใจ ฉันคิดว่าคงไม่สามารถแบบจะตอบแทนอะไรให้ได้แต่ฉันสัญญาว่าจะดูแลแจ็ค ด้วยกำลังทั้งหมดที่มี ฉันเป็นพ่อที่แย่มาก พ่อที่โคตรแย่เลยแล้วตอนนี้แจ็ค จะต้องโตขึ้นมาโดยที่ไม่มีแม่ของเขา ก็เพราะว่าฉันหวังว่า มันจะไม่เกิดขึ้นอีก และเราจะได้เจอกันอีกครั้งในชีวิตหน้า หวังว่าคุณ จะขึ้นสวรรค์ไปแล้ว อ๋อโอเคสามี เขียน โน้ตแบบประมาณสารภาพผิดนะครับ ใช่ครับเดี๋ยวช่วยดูปรับภาพความชัดความลื่นอะไรด้วยนะเมื่อกี้มันหมุนนะผมก็เลยปรับภาพให้มันลงหน่อย ส่วนใหญ่มองแล้วไม่ค่อยเห็นหรอกครับมันจะมืด นั่งสิ เชี่ย
Hello?
เสียงอะไรอะใครอะ
Who's there? What the hell is this?
อะไรกัน วะ
What's going on here?
เกิดอะไร ขึ้น
Was that just a joke from Sam?
นี่เป็นโจ๊กจากแซม เหรอ
If so, this is anything but funny, Sam.
ถ้าใช่อ่ะ ไม่สนุกเลย เฮีย
I'm losing patience. I'm getting up, Sam.
ตอนนี้ ไม่อดทนแล้วเว้ยจะ
If you turn around,
ถ้าหัน มา
I'll pull the trigger.
ฉันจะยิงปืน
Are we quiet now?
ตอนนี้เงียบได้ยัง
Good boy.
ดี
Listen to me carefully.
ฟังฉันดีๆ นะ
Your sweet little sister,
น้องสาวสุดที่รักของแกเนี่ย
Sam,
แซม
has stolen something that doesn't belong to her.
ถูกขโมยไป ได้ ขโมยอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ของเธอ
Something of immeasurable value.
บางสิ่งที่มี
Oh,
ค่ามากๆเราพาเธอไปยังสถาน
we took her to a safe place.
ที่ที่ปลอดภัย
She says she hid it
เธอบอกว่าเธอซ่อนเอาไว้ที่นี่ในสวน
here in the park and wrote a puzzle
แล้วก็เขียน ปริศนาเอาไว้
for it.
What? What kind of puzzle?
อะไร ปริศนา อะไร
What are you talking About?
คุณพูดเรื่องอะไรกัน
The puzzle is.
ปริศนาคือ อุ๊ย
My head.
หัวฉัน
Where am I?
อยู่ที่ไหนกัน
You woke up just in time.
คุณตื่นขึ้นมาทัน เวลาเลย
You have exactly 15 minutes before the drug takes effect.
คุณมีเวลา 15 นาที ก่อนที่ยาจะส่งผล
Drug.
ยา
Why did you do that? What is going on here?
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
Well, I gave you a drug that was supposed to kill you after 1 hour.
ฉันทำการวางยาแก แกสมควรที่จะ ตายใน 1 ชั่วโมง
You've been out now for
ตอนนี้แกสลบไป
exactly 42 minutes.
42 นาทีแล้ว
It takes 3 minutes for the drugs to take effect,
มันต้องใช้เวลา 3 นาทีก่อนที่ยาจะเกิดผลฉะนั้นคุณ
so you have 15 minutes left
ก็มีเวลา 15 นาที
before you
ก่อนที่จะ เริ่ม
start to feel the side effects.
รู้สึกถึงผลข้าง เคียง
What the fuck did you do that for?
มึงอะไรกัน
You fucking...
Now, now, you still have a chance to save yourself and your thieving little sister.
เดี๋ยว คุณยังมีโอกาสที่ จะช่วยชีวิตตัวเองแล้วก็ น้องสาว
I've hidden an antidote in a box,
เขาซ่อนกล่องแอนติโดสเอาไว้ในกล่องที่มี
sealed with a code.
รหัส
Your first clue to the code is by the phone box.
คำใบ้แรกก็คืออยู่ที่ phone box
Good luck.
Fucking hell.
ไอ้ตู้ โทรศัพท์เหรอฮะ phone box เอาไปเดี๋ยวเราไปที่
This can't be happening.
phone box หรือตู้โทรศัพท์แล้วกันจริงๆต้องเป็น phone booth เนี่ยข่าวคนหายไปผมคงไม่มีเวลาแล้วมันบอกว่ามีเวลา15 นาทีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยใช่ไหมเอ่ยถ้าคุณเพิ่มหน่วย2หน่วยเข้าไปในเบอร์สายโทรฉุกเฉินของอเมริกาเนี่ยคุณจะได้อะไร Add up first two โทรหาฉันสิ Add up คือบวกป่ะครับสายด่วนมันเบอร์อะไรเอ่ยเอาในเบอร์อะไรเนี่ย911ว่ะครับของอเมริกาทีนี้มันไม่มีนะคือมันไม่ใช่เป็นโลกของเกมอ่ะนี่ไง two digit ก็คือ2ตัวแรก9บวก1เท่ากับ10ใส่ตัวเลขโทรที่ไหนโทรสิวะ ไม่ใช่ครับผม9บวก1หรือว่าเป็น0ที่มันก็คือ10ก็ผมก็ถูกแล้ว ผมต้องกดอะไรเนี่ย ใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมฮะ first two digit add up ใครเดี๋ยวใครเคาะกัน1010ว้าว
These are the first three of four digits to the code.
เอาถูกเฉยเลยครับและ นี่คือ รหัส3ตัว แรก
Hurry up.
What รหัส เดี๋ยวมึง มันไม่เห็นพูดตัวเลขอะไรเลยแล้วมันบอกว่านั่นคือรหัส3ตัวเลขเดี๋ยวโทรไปใหม่ ที่จะโทร ชิบหายแล้ว เดี๋ยว เชี่ยอ๋อ ทางเข้า
The entrance. Now hurry up.
แล้วเลขอะไรวะเดี๋ยวนะแล้วเลขอะไรอะ มันต้องเป็นเลข010หรือว่าเมื่อกี้ผมใส่101แล้วมันติดนะครับ โอเคน่าจะประมาณนั้น มันมีเส้นไปไม่ได้ เดี๋ยวนะผมต้องไปที่ไหน The Entrance ครับ อาจจะเป็นที่รถครับทางเข้าของสวนสาธารณะที่เรามา ส่วนรหัสเนี่ยก็คือ010หรือว่า101อะไรประมาณนั้นเนี่ยแหละ ไม่มี เอ้ยนี่ไงนี่ไง
The human being is infinite in its value.
มนุษย์เนี่ยความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็น ตัวเลข มูลค่าที่เป็น ไร้ ขีดจำกัดอะเป็นตัวเลขอนันต์นะครับ โอ้ ชิบหายละ10เมื่อกี้ผมใส่101ใช่ไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง1011ไม่ใช่1012 1013 1014อันนี้คือผมอะใส่10ไว้ก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมโทรนี่ไง1018
Finally, the antidote.
ในที่สุด ยาแอนติโดส อุ้ยโอ้ย
Sam.
แซม
I have to find Sam.
ฉันต้องหาแซม อ่าฮะ โอเค
What the?
ไฟกระพริบ โอเค นั่นเป็นไฟนำทางครับ
What's happening?
เกิดอะไรขึ้นนะ
Are you looking for me, Alex?
ตามหาฉันอยู่เหรอ เอ้า จบแล้วครับ เฮ้ย มันสั้นมากเลยเหรอ สั้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เดโม โอ้ยคุณผู้ชมเพิ่งมาถามว่าเกมอะไรครับ เกมชื่อว่าไซครับเนี่ย จบแล้วครับผม <laughs> ก็กำลังวิวอยู่เลย แล้วอเล็กก็แซมก็บอกว่า ตามหาฉันอยู่เหรอ ใช่ ตามหาเธออยู่เนี่ยแหละ กี่นาทีเนี่ย ผมยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ ผ่านมา22นาทีนะ <laughs> เฮ้ย แล้วแบบว่า ไม่นึกว่าจะแก้ปริศนาได้เร็วขนาดนี้นะ แล้วมันก็จบไปแล้วนะ <laughs> ก็ดี ก็มันสั้นๆนะ ผมก็มา test Steam ด้วยครับ ว่าระบบ 2K ของผมเนี่ย โอเคไหม รู้สึกว่าจะมีอาการหมุนอยู่นิดนึงในช่วง bitrate สูงๆ ผมก็เลยปรับเหลือ 20 20,000 bitrate นะครับ ก็ไม่หมุนแล้ว เดี๋ยวดูว่า เดี๋ยวผมต้องไปดูว่าย้อนหลังว่าภาพมันแตกไหมในช่วงกลางคืนแบบภาพมืดๆแบบนี้นะ มันไม่ได้สั้นแต่แกะเล่นเร็วเกินไปอะไร ปกติอ่ะผมจำได้เลยผมเล่น demo ตัวไหนก็ตามนะขึ้นชั่วโมงนะครับ คูณ2อ่ะ demo 30 นาทีผมก็เล่นไปชั่วโมงนึงเนี่ยอันนี้มันเร็วเหลือเกินนะ <laughs> แยกย้าย demo ตัวอื่นไม่เอาแล้วพอดีไม่ได้โหลดไว้มีอะไรน่าสนใจไหมล่ะ มีเกมไหนน่าสนใจไหมอ่ะ นำเหนอเลยตอนนี้เลยครับภายใน2 นาที Sex with the Devil ไม่ได้เกมแบบนี้ไม่ได้ครับ ช่องเราไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลย99 บาทเองอะ ไม่งั้นก็ แนะนำ Lightning Fast มันเป็น demo เปล่าครับ <laughs> ทำไมคุณหมึกแดงติดใจ Lightning Fast เหมือนผมเลยนะ ผมรู้ว่ามันเป็นเกมที่มีเอกลักษณ์มากๆ มันไม่มี demo อะสิ ไม่มี demo ลดอยู่ด้วย 10% เนี่ย Lightning Fast ครับ เกมเสือดาว เล่น Island Demo เนี่ย ขอดูก่อน มัน horror หรือเปล่า คือผมจั่วหัวเป็นชื่อคลิปเป็นเกม horror ไงก็เลยแบบ ตอนแรกวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ด้วยครับ แต่แบบเดี๋ยวคุณผู้ชมคิดถึงนะ ก็เลยไลฟ์อะไรก็ได้สั้นๆเป็น demo Welcome to the Lakewood เดี๋ยวผมขอดูก่อน ใน Steam ไม่มีเหรอ สงสัยไม่ใช่เกมใน Steam นะครับ ชอบเกมแบบ point and click ไหม ชอบครับผม ไหนบอกจะเล่น Beyond เดี๋ยว Beyond ยังไงมีใน list อยู่แล้ว <laughs> ขอให้ภาพ 2K นิ่งๆก่อน เราจะได้เห็นสัดส่วนที่มันชัดเจน ชัดมากๆ Tormented Soul จะได้ โห เฮ้ย น่ากลัวว่ะเอ้ยโหลดก่อน จะได้เปลี่ยนชื่อคลิปเป็นไซส์บวกเกม demo ตัวอื่น โอ้5 กิกนะ <laughs> ไซส์ยัง700 เมกเองอ้าวโหลดไปก่อน ผมเขียน welcome ผิดเหรอโอเคไอ้เกม Torment Souls นี่น่าสนใจนะ มันไม่มี demo สิครับ มันไม่มี demo อ่ะ ตัวอะไรคลานคลานด้วย ตัวขาวๆ <laughs> ทำไมดูแล้วตลกวะ น่าสนใจแต่ว่าไม่มี demo อะครับ นี่ <coughs> ผมคิดก่อน ว่าผมจะตัดไลฟ์แล้วขึ้นเป็นเกมคลิปใหม่ไหม Torment Souls เนี่ย Torment Souls เนื้อที่ตั้ง5 จิกเนี่ย น่าจะใช้เวลา อ่ะ ได้ ถ้าอย่างนั้น โอ้โห3 ชั่วโมงครับ มันโหลดไม่ขึ้นเลยอะ ถ้างั้นเดี๋ยวเอาไว้เป็นคราวหน้าละกัน มันก็จะมีแบบ ผมอาจจะเล่นเกมอื่นแล้วสักพักหนึ่งก็ เปิดไลฟ์ใหม่เป็นเล่น demo นะครับ เอาไว้เป็นคราวหน้าละกันเนาะ แต่เดี๋ยวยังไงก็จะเล่นอยู่แล้ว demo ของเกม Torment Souls Demo นะฮะ โหลดไม่ขึ้นเลย 3 ชั่วโมงเสร็จ ลาก่อน เอาเป็นว่า จบไปแล้วนะครับสำหรับ demo เกมไซส์เดี๋ยวผมเข้าหน้าเพจก่อน <coughs> ก็ demo นั้นยังไม่ได้นำเสนออะไรมากมายนักแค่ประมาณ เล่าเนื้อเรื่องนะครับว่าน้องสาวเราเหมือนถูกลักพาตัวไป แต่ในช่วงท้ายที่เป็นเสียงของน้องสาวอ่ะก็บอกว่าเฮ้ยตามหาฉันอยู่หรอ ทำให้ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าไอ้เกมเนี่ยมันชื่อว่าไซหรือประมาณอาการทางประสาทนะครับ ตัวเอกก็คงเป็นตามมาตรฐาน horror game อ่ะ คือ สมองเลอะเลือน หรือเห็นภาพหลอนนะครับ ยังไม่ได้ตอบอะไรมากมายนะเกี่ยวกับ demo ตัวนี้แล้วมันไวมาก ก็บิ้วบรรยากาศได้ดีนะน่ากลัวดีครับ ยังไงก็ ใครสนใจก็ลองเล่น demo สั้นๆนี้ละกันนะครับผม ไปแล้วคืนนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับคืนนี้ไม่มีไลฟ์อะไรนะแล้วไปเจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ